ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบรถถังและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกอย่างเจาะลึก เข้าใจง่ายและครอบคลุมทุกแง่มุมสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับมิกยี่สิบเก้า Fulcrum หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของรัสเซีย และยังคงถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่องแม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ มิกยี่สิบเก้า หรือที่รู้จักกันในรหัสนาโตว่า Fulcrum ถูกออกแบบโดยสำนักออกแบบมิโคยันในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อตอบโต้เครื่องบินขับไล่ของฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาจุดเด่นของมันคือการเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่มีความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศระยะประชิดสูงมาก ด้วยความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมสามารถเลี้ยวได้ในมุมที่แคบและตอบสนองต่อการควบคุมได้รวดเร็ว มิกยี่สิบเก้า มีน้ำหนักเบาและออกแบบให้สามารถบินขึ้นจากสนามบินที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ดีซึ่งเหมาะกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยทางการทหาร เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบคู่ อาร์ ดี สามสิบสาม ซึ่งให้แรงขับสูงและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ สองจุดสองห้า มักระยะปฏิบัติการอยู่ที่ราว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกเพิ่มเพื่อขยายระยะปฏิบัติการได้อีกมิกยี่สิบเก้า มีระบบอาวุธที่หลากหลายสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศทั้งระยะสั้นและระยะกลาง เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นอาวุธหลักในการต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สำหรับโจมตีในระยะใกล้ได้อีกด้วย ในแง่ของระบบควบคุมและอิเล็กทรอนิกส์ มิกยี่สิบเก้า รุ่นแรกแรกใช้เรดาร์ฟาโซตรอน เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เก้า ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน อย่างไรก็ตามรุ่นถัดมาหลังจากสงครามเย็นได้มีการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ใหม่จอแสดงผลแบบดิจิทัลระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงความสามารถในการติดอาวุธปล่อยนำวิถีแบบอัจฉริยะและระบบเตือนภัยจากการถูกล็อกเป้า ความโดดเด่นอีกประการหนึ่งของมิกยี่สิบเก้า คือความสามารถในการปฏิบัติการจากสนามบินที่สภาพพื้นผิวไม่เรียบร้อย หรือแม้แต่ถนนโดยได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อฝุ่น สิ่งสกปรกและสามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ สิ่งนี้ทำให้มันเหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจแนวหน้าหรือพื้นที่ห่างไกลจากศูนย์กลาง แม้ว่าเครื่องบินมิกยี่สิบเก้า รุ่นแรกจะถูกออกแบบในยุคสงครามเย็น แต่ก็ยังมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องรุ่นล่าสุดอย่างมิกยี่สิบเก้า เอ็ม และมิกสามสิบห้า ได้รับการพัฒนาให้มีระบบอาวุธล้ำสมัยขึ้น มีระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire เพิ่มเติมความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดิน และรองรับภารกิจหลายรูปแบบนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ ลดการใช้เชื้อเพลิง และเพิ่มความสามารถในการซ่อนตัวจากเรดาร์ มิกยี่สิบเก้า ยังเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมในการส่งออก โดยมีหลายประเทศทั่วโลกที่ใช้งาน เช่น อินเดีย เซอร์เบีย ซีเรีย คาซัคสถาน และอีกหลายประเทศในแอฟริกาและตะวันออกกลาง การที่หลายประเทศยังคงใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ ความคุ้มค่าในการบำรุงรักษา และความสามารถในการปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้งาน ในสนามรบจริงมิกยี่สิบเก้า เคยถูกนำไปใช้ในสงครามหลายครั้ง ทั้งในสงครามอิรัก สงครามยูโกสลาเวีย และความขัดแย้งในยูเครนแม้ว่าจะต้องเผชิญกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าจากฝั่งตะวันตก แต่ด้วยฝีมือของนักบินและการวางแผนทางยุทธศาสตร์ เครื่องบินลำนี้ก็ยังคงสามารถสร้างความกดดันให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ไม่น้อย สรุปแล้วมิกยี่สิบเก้า Fulcrum เป็นตัวแทนของยุคสงครามเย็นที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุคปัจจุบัน ด้วยความคล่องตัวเทคโนโลยีที่ได้รับการปรับปรุงต่อเนื่อง และความสามารถในการใช้งานที่ยืดหยุ่น ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความน่าสนใจที่สุดเครื่องหนึ่งในโลก และคงจะยังมีบทบาทในสมรภูมิต่างๆต่อไปอีกหลายปี ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า